สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลิน พี่น้อง เอฟ ซี เสียงสะออนและพี่น้อง เอฟ ซี ยายตุ้ม ชาแนล ทุกทุกคนนะคะ วันนี้ยายตุ้มมาทำคลิปแห้งอีกแล้วค่ะหนึ่งคลิปนะคะ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง ยายตุ้มมาทำคลิปแสดงความยินดีกับนางเอกขี้ดื้อฮายปนัดดาเพชรลำเพลิน และพระเอก ในสเปค เล็กธนกฤษเพชรลำเพลินค่ะพี่น้อง ผ่านเข้าไป สู่รอบที่สามของ หมอลำไอดอล ซีซั่นสองนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในทีมโค้ชแอนอรดีค่ะ ในรอบที่สองนี้นะคะ ผ่านเข้าไปเจ็ดคนค่ะพี่น้อง แต่ก่อนหน้านี้ยายตุ้มดูถ้าเท่าที่ติดตามหมอลำไอดอลเนาะ เพิ่นบอกว่าในรอบที่สองนี่จะคัดเลือกให้เหลือ ทีมละห้าคนนะคะ เพื่อเข้าไปแข่งขันในรอบที่สาม แต่สงสัยนะคะยายตุ้มสงสัยว่า น่าจะมี คนที่เสียงดีๆหลายคนจนกรรมการ แบบตัดสินใจบ่ได้ว่าสิตัดไผออกนะคะ ก็เลย เลือกไว้เกินห้าคนนะคะ แต่ละทีมเนาะ แต่ละทีมก็เกินห้าคนนะคะพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคน พ่อพ่อแม่แม่พี่น้อง เอฟ ซี น้องไฮ เอฟ ซี พระเอกเล็ก แล้วก็ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินนะคะ คงจะได้เข้าไปชม เข้าไปโหวตช่วยในกลุ่มปิดนะคะ หรือว่าได้ไปชมไลฟ์สด ในเพจหมอลำไอดอลนะคะ ที่เพื่อนถ่ายทอด แล้วนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้เข้าไปโหวต ไม่ได้เข้าไปชมนะคะ อย่างยายตุ้มนี่ก็ ทำไม่เป็นนะคะพี่น้อง ซื้อบัตรแล้วทำไม่เป็นก็ ก็เข้าไม่ได้ ไปโหวตไม่ได้นะคะ เข้าไม่ถูก ก็เลย ก็เลยไม่ได้โหวตนะคะ ก็เอากำลังใจช่วยลูกนะคะ ช่วยลูกๆ แล้วก็คิดว่า นางเอกไฮกับพระเอกเล็กนี่ ต้องใช้ความสามารถ ที่มีอยู่ ใช้พรสวรรค์ ใช้ศาสตร์และศิลป์ที่ผ่านเวทีหมอลำเพชรลำเพลินมาแล้ว สองปีเนาะ สองปี ให้เป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่า ปีแรกนางเอกไฮยังไม่ได้มาเนาะ กับ กับพระเอกเล็ก นางเอกไฮกับพระเอกเล็กมาปีที่สอง แล้วก็ปีที่สามก็สองปีแล้วนะคะ ประสบการณ์ก็คิดว่า นางเอกฮายกับพระเอกเล็กน่าจะผ่านไปได้ค่ะ ทีนี้ วันนี้มาแสดงความยินดีกับนางเอกฮายและพระเอกเล็กและบัดนี้มือบัดนี้ มื้ออื่นนี่ค่ะวันที่หนึ่ง นะคะ เป็นวัน ลง เอ็ม วี เต็มเพลงนะคะเมื่อนั้นสิมีบ่ของ นางเอกหมิวณัฐพรเพชรลำเพลินนะคะพี่น้อง นางเอกใหม่นะคะน้องหมิว สาวสกุลคุณโก้นะคะน้องหมิวนะคะก็ช่วยกันแชร์ช่วยกัน เชียร์ช่วยกันสนับสนุนนะคะพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นการโหวตนะคะเป็นการโหวตน้องหมิวกับ น้องเมเมวิภา นะคะ ในในรอบที่สองในการแข่งขันรอบที่สองเราก็รอผลเนาะ เราก็รอผลว่า น้องเมย์กับน้องหมิวนี่จะผ่านเข้ารอบต่อไป เหมือนนางเอกไฮและพระเอกเล็กไหมค่ะก็เอาใจช่วยนะคะยายตุ้มก็วันนี้ไม่ได้ซื้อบัตรนะคะ กลัวจะซื้อบัตรฟรีแล้วเข้าไปโหวตไม่ได้โหวตไม่เป็นอีกนะคะพี่น้อง ก็บอกเป็นอย่างเอาใจช่วยนะคะ สนับสนุนทางใจก็ได้ค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็วันนี้ช่วงที่ถ่ายทอดสดก็ไม่ได้ ไม่ได้เข้าไปไลฟ์เข้าไปเมนนะคะเพราะมื้อนี้ติดธุระมืดมือค่ะพี่น้อง เพิ่งมาดูมือถือตอนเย็นๆเนี่ยค่ะ ก็รู้ข่าวว่า นางเอกฮายกับพระเอกเล็ก ผ่านเข้ารอบต่อไปก็ดีใจค่ะ ดีใจนำ อ่ามลพิษละเพลินเนาะที่ลูกๆมีความสามารถ ผ่านสายหูสายตาโค้ชเข้าไปนะคะ ก็รอลุ้นต่อไปว่าจะเข้าไปในรอบลึกๆหรือไม่นะคะ แต่ถ้าผ่านเข้าไปรอบลึกๆหรือได้เป็นแชมป์หรือได้เป็นติดหนึ่งในสามติดหนึ่งในห้าที่ หมอลำไอดอลคัดเลือกไว้น่ะเพิ่นก็มีคำถามอยู่นะว่า มีสัญญากับที่ไหนหรือเปล่า เพราะว่าถ้าผ่านการคัดเลือกไปแล้วมันน่าจะได้ไปเซ็นสัญญากับหมอลำไอดอลนะคะ ถ้าผ่านเข้ารอบลึกแบบนั้นมันก็ มันก็เนาะ เราอาจจะสูญเสีย สูญเสียศิลปินบางท่านไปนะถ้าน้องๆผ่านเข้าไปรอบ ชิงชนะเลิศ แต่กระบอกเป็นหยังดอกค่ะพี่น้อง น้องมีความสามารถ ถ้าน้องผ่านได้เป็นแชมป์หรือรองแชมป์เฮาก็ดีใจนำน้องนะคะ พี่น้องดีใจนำศิลปินเนาะ ที่ลูกๆเขามีความสามารถนะคะ มีความสามารถ กะอันนั้นเอาไว้เป็นเรื่องอนาคตเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้เป็นเรื่องอนาคต ก็ตอนนี้เราก็เชียร์ลูกๆของเราว่าให้ผ่านเข้าไปในรอบลึกๆค่ะ ถ้าได้เป็นแชมป์ก็ดีใจด้วยค่ะ ยิ่งดีใจค่ะพี่น้องค่ะ มันมีทั้งหมดสี่ทีมนะคะ ก็ถ้าผ่านเข้าไปได้นี่ก็แสดงว่าสุดยอดมากค่ะ ก็แสดงว่าแบบ ความอ่าเขาเรียกว่าศาสตร์และศิลป์ในการร้องการรำเนี่ย บ่แพ้ไผนะคะ แต่ปีนี้นะคะ อย่าลืมว่าปีนี้ ยายตุ้มเดาใจคณะกรรมการว่า เขาจะเน้นลำเพลิน ยายตุ้มเปิด YouTube เข้าไปหลายๆเพจหลายๆ YouTube หลายๆช่อง มีแต่ลำเพลินพี่น้อง มีแต่ดนตรีลำเพลิน มีแต่การลำเพลิน มีแต่ท่าลำเพลิน ต่างๆ ลำเพลินสมัยเก่า ลำเพลินสมัย ใหม่ ลำเพลินประยุกต์ พี่น้อง ใน YouTube นั้นเยอะมาก เยอะจริงๆค่ะพี่น้อง คิดว่าปีนี้ปีหน้า ลำเพลินมาแรงค่ะ นะคะ ลำเพลินจะมาแรงนะคะ ก็ฝากน้องๆทุกคนในวงหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ พัฒนาตัวเอง ฝึกร้องฝึกรำให้เก่งนะคะ เอฟ ซี กสิฮักสิหอม พัฒนาตัวเอง ให้ ดีๆ ขึ้นขึ้นยิ่งไป ร้องถึกทำนองถึกคีย์ ฟ้อนงาม ได้ทั้งศาสตร์ ได้ทั้งศิลป์ ได้ทั้งร้อง ทั้งรำนะคะ ทั้งฟ้อนนะคะ ก็ขอให้ฝึกพัฒนากันต่อไปค่ะ พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นก็จะมองเห็นเองนะคะว่า เราเป็นเช่นไรนะคะ ตัวศิลปินเป็นเช่นไรนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ก็สิเห็นเองค่ะ การสนับสนุนการ อ่า การฮักการเพลงก็ จะ มันจะ เขาเอิ้นหยัง มันจะต่อเนื่อง มันจะยั่งยืนนะคะ นะคะ ไม่ใช่ว่าดีต่อหน้าโซเชียลแต่ลับหลัง เป็นอย่างอื่นหรือไม่จริงใจต่อ เอฟ ซี ต่อพ่อพ่อแม่แม่แบบนี้กะ สักวันหนึ่งความจริงมันก็จะปรากฏนะคะพี่น้อง ต่อหน้าร้องห่มร้องไห้ ชีวิตฉันเป็นอย่างนั้น ชีวิตฉันเป็นอย่างนี้ ลำบากอย่างโน้น ลำบากอย่างนี้ แต่เบื้องหลัง เป็นอีกแบบ แบบนั้นมันก็ ถือว่าหลอกลวง เอฟ ซี นะคะ หลอกลวงพ่อพ่อแม่แม่ แบบนั้นก็ไม่ได้หรอกค่ะ สักวันหนึ่งความจริงมันก็จะปรากฏนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามค่ะ อันนี้ฝากไว้ให้เป็นข้อคิดกับศิลปิน ทุกๆคนนะคะ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังค่ะ ยายตุ้มมาแสดงความยินดีกับ นางเอกฮายและพระเอกเล็กเพชรลำเพลินนะคะ คนต่อไปก็รอลุ้นน้องหมิวกับน้องเมย์ค่ะ และในวันพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันหกสิบเจ็ด ค่ะ ปล่อยแล้วนะคะ เอ็ม วี เต็มเพลงเมื่อนั่นสิมีบอของน้องหมิวณัฐพรเพชรลำเพลินค่ะ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที อย่าลืมนะคะ ติดตามชมทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายตุ้มกับโบมีอย่างค่ะ ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ คิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆ ตามเข้ามาในชีวิตแน่นอนค่ะ หลับฝันดีกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมชมคลิปหาเห็ดของยายตุ้มด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามคลิปยายตุ้มค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ